ครับสวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนนะครับวันนี้พามาชมอีกหนึ่งแปลงที่ต้องการที่จะขาย พื้นที่ตรงนี้อยู่ตำบลเนินหอม อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีอันนี้เป็นสภาพทางเข้าพื้นที่ที่ต้องการที่จะขาย ฝั่งนี้นะฮะที่เรามองเห็นที่กำลังปรับพื้นที่อยู่นะครับจะทำรีสอร์ท นะฮะทางเข้ามาเป็นทางลูกรังมีไฟฟ้านะครับ จากตรงนี้ออกไปถนนลาดยางประมาณ ห้าร้อยเมตรนะ ประมาณห้าร้อยเมตรแล้วก็จากตรงนี้ออกไปทางขึ้น อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะฮะตรงนั้นเป็นด่าน เจ้าหน้าที่อยู่นะฮะตรงนั้นก็ ระยะทางประมาณสี่กิโลเมตรนะครับจากตรงนี้ไป แล้วก็จากตรงนี้ออกไป แยกวงเวียนสมเด็จสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับปราจีนบุรีตรงนั้นประมาณหกกิโลเมตรนะฮะเดี๋ยวธาราพาไปชม พื้นที่จริงนะฮะตรงนี้ ปัจจุบันนี้เป็นสวนไผ่นะฮะ สวนไผ่ เนี่ยครับแนวเขตตั้งแต่ นี่เลยนะครับมีเสาและก็หมุดจะอยู่ด้าน ด้านหน้าของเสานี้นะฮะหลักหมุดชัดเจน สองไร่หนึ่งงานติดถนนสองด้านเลย ติดถนนสองด้านนะฮะ อยู่ชายเขานะฮะ อยู่ชายเขาอีโต้นะครับตรงนี้ เขาตะเภานะฮะเขาตะเภานะฮะ ที่เรามองเห็นตรงนี้ไม่ไกลนะฮะแล้วก็เนี่ยหลักเขต เนี่ยครับหลักเขตอีกด้านหนึ่งนะครับที่ติดถนน นี่ ติดถนนสองด้านเลยนะ มีไฟฟ้าด้วย มองเห็นวิวเขาสวยงามนะ ปัจจุบันนี้เป็นป่าไผ่นะเป็นสวนไผ่ ทั้งแปลงเลย วิวสวยบรรยากาศงามนะครับพื้นที่ตรงนี้ ฝั่งนี้ก็จะมองเห็น ทิวเขา เขาตะเภานะฮะเนี่ย เห็นไหมฮะ นี่คือทางสาธารณประโยชน์ จากตรงนี้ไปกรุงเทพมหานครนะครับถ้าเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ระยะทางประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตร ประมาณโดยประมาณนะฮะหนึ่งร้อยกิโลเมตรถ้าเราจับ จี พี เอส ดูแล้วนะฮะ พื้นที่เป็นลักษณะ slope ลงนะฮะ สามารถที่จะ ทำที่พักอาศัยทำสวนได้เลย นะครับไฟฟ้ามาแล้วนะ ภายในแปลงก็จะมีต้นไม้ใหญ่อยู่ สองสาม ต้นนะ ตรงนี้ เนี่ยเขาตัดไผ่ขายนะครับ เนี่ยครับแนวเขตมาถึงบริเวณนี้ นี่ถึงตรงนี้แล้วก็ตัด ตัดไปช่องนี้นะฮะ ฝั่งขวามือ อีกฝั่งหนึ่งน่าจะมีหลักเขตนะฮะเดี๋ยวธาราพาเดินไปดู มันรกนะฮะค่อนข้างจะรกเดี๋ยวเดินฝั่งนี้ดีกว่า โอ้โห โอ้ สองไร่หนึ่งงานนะฮะ ที่สวยนะครับติดถนนสองด้านเลยตลอดแนวนะฮะฝั่งถนน อันนี้เขาตัดไผ่ขายนะครับลำละประมาณสิบห้าบาท นะครับมาถึงนี่ หลักหมุดครบนะ
เออนี่หลักหมุดพอดีเลย
ครับ
หลักหมุดอยู่ตรงนี้
ครับ นี่นี่หลักหมุดครบนะฮะ อยู่ตรงนี้แหละหลักเขตนะฮะ
น่าน่าจะยิงไปตรงนี้ป่ะแถวเนี้ยตรงที่
ขึ้นไป
อยู่ตรงนี้เสาแรก
ฝั่งนี้นะฮะตรงไปเลย
ที่เสาแรก
ตัดขึ้นไปตรงนี้เลย เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะแปลงนี้
สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม
ครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้าเลย สองไร่หนึ่งงานนะครับยกแปลงหนึ่งล้านหกแสนนะฮะก็ตกไร่ละแปดแสน ครับไม่ไกลจากตัวเมืองปราจีนมาก ตรงนี้ก็จะได้วิวนะฮะได้วิวราคาก็จะอยู่ประมาณนี้ฮะ โซนนี้ หกแสนเจ็ดแสนแปดแสนประมาณนี้นะครับถ้าติดถนนก็เป็นล้านนะฮะ ติดถนนเส้น เส้นหลักที่ขึ้นเขาใหญ่เขาปักเขาใหญ่นะฮะไม่ใช่เขาปัก อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ลัดออกไปที่ โคราชนะฮะ ตรงนี้ ได้วิวได้บรรยากาศวิวเขานะ สำหรับท่านใดสนใจนะครับก็ลองแวะมาชมได้สภาพพื้นที่จริง เป็นพื้นที่ slope นะฮะจากถนนตรงนี้ลงไป slope ลงนะฮะ เหมือนอยู่ชายเขานะครับ แต่ถ้าเราต้องการที่จะปรับระดับก็สามารถทำได้นะ clearing โดยใช้แมคโครขยะขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็เคลียร์พวกไผ่ออกแล้วก็ทำที่พักอาศัย ปลูกต้นไม้เข้าไปนะฮะ เนี่ยแปลงข้างๆเขาก็ขุดบ่อ ครับขุดบ่อไว้เก็บน้ำไว้ใช้นะ
น้ำไว้รดไม้
น้ำอ่าเก็บน้ำไว้ รดไอ้พวกไผ่พวกไม้ที่เขาปลูกนะครับ ติดถนนสองด้านเลยแปลงนี้โฉนดคุดแดงนสสี่จ พร้อมโอนเลยนะครับ
วิวแค่โค้งนี้มาเห็นวิวเลยนะ
ครับฝั่งนี้แค่หลุดโค้งมานิดเดียวก็เห็น มองเห็นวิวแต่ถ้าต้นไม้ไม่สูงมากนะพวกกอไผ่พวกอะไรเนี่ยมองเห็นเลย ทางตรงนี้ทางสาธารณประโยชน์นะครับไปจนถึงนู่นเลย
มันจะลงมันจะลงบ่อนายก
ครับ เป็นบ่อบ่อลูกรังนะฮะ
สวยสวย
ครับท่านใดสนใจก็ติดต่อธาราสหปราจีนเข้ามานะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หกนะฮะพื้นที่สองไร่หนึ่งงานราคา หนึ่งล้านหกแสนบาทนะครับ แปลงนี้ราคานี้พร้อมโอนเลยนะฮะ หมุดอยู่ครบ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เหมาะเป็นที่พักอาศัยนะครับและก็เป็นปลูกต้นไม้ปลูกสวนทำอะไรได้หมดเลย นะครับตรงนี้แปลงนี้ วันนี้นั้นธาราสหปราจีนขอขอบพระคุณครับ